สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปสั้นๆ วิธีการส่งรูป ผ่าน Wi-Fi ของกล้อง Nikon สำหรับกล้อง Nikon ของใครที่มี Wi-Fi อย่างเช่นตัวนี้ ดี เจ็ดห้าศูนย์ สามารถส่งรูปผ่าน Wi-Fi ได้ ก็วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้หรือการเชื่อมต่อเล็กๆน้อยๆ สำหรับในส่วนของใครที่ใช้ Nikon นะครับ ที่มี Wi-Fi built-in มาแล้ว ก็ไม่ยากเลยครับ ก็เปิดเครื่องมา แล้วเลือกเมนูครับ มันจะอยู่ที่รูปกุญแจตัวนี้ครับ เขียนว่า Set up Menu ครับ ก็เลือกเข้าไป กดโอเคเข้าไป แล้วก็มาที่คำว่า Wi-Fi นะครับ กดโอเคทีหนึ่ง มันของเดิมจะเป็น off อยู่ตรง Network Connection เราก็เลือกโอเคเข้าไป แล้วเลือกเป็น Enable สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แค่นี้ก็จะเป็น on แล้ว คราวนี้เราก็ไปตั้งค่าที่มือถือเปิด Wi-Fi ไว้ อันนี้โปรแกรมผมดาวน์โหลดมาแล้ว ที่ผมบอกก่อนหน้านี้คือ ดับเบิลยู เอ็ม ยู นะครับของ Nikon ก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับ สำหรับตัวนี้ที่ผมรีวิวจะเป็นของ iOS นะครับ ก็เข้าไปที่ App Store แล้วก็เลือกที่ Search นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ W U M U ครับ Nikon ดับเบิลยู เอ็ม ยู กดเข้าไปเลยครับ ก็จะเห็นชื่อที่ขึ้นมาที่เราพิมพ์ไป ก็จะขึ้นว่า Wireless Mobile Utility ก็คือย่อมาจาก ดับเบิลยู เอ็ม ยู นั่นแหละครับ ก็กดดาวน์โหลดเข้าไป แต่ในส่วนนี้ของผมดาวน์โหลดมาแล้ว ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เลย ดับเบิลยู เอ็ม ยู ต่อไปเราเข้าที่ Setting เลือก Wi-Fi Open นะครับ แล้วหาชื่อ Nikon ของเราเนี่ยครับ ถ้าเคย Connect แล้วมันจะขึ้นเลยครับ Nikon W ยู ทู เราก็เลือก Connect เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งเข้าไปเลยครับนี่ ก็มาที่ตัวโปรแกรม คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีคำว่า Take Photo หรือ View Photo Take นี่เราสามารถกดถ่ายรูปจากมือถือได้เลยนะครับ ใช้มือถือเป็นรีโมทได้เลย กดชัตเตอร์ได้ด้วย นี่ก็ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่มกดชัตเตอร์ให้เราเห็น นี่ครับ อ่า มันก็จะถ่ายให้เราเลย ถ่ายเสร็จดาวน์โหลดให้เลยครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมลองให้เพื่อนๆดูอีกรูปหนึ่ง Back กลับไปนะครับ กดปุ่ม Take Photo ครับ ปึ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้เลยเนี่ยครับ เป็นไงครับ อันนี้คือสำหรับใครที่เลือกเลือกที่คำว่า Take Photo นะครับ ก็สามารถใช้เป็นรีโมทในการกดชัตเตอร์ได้เลย หรือเรามาเลือกที่ View Photo พอเลือก View Photo ก็จะมีคำว่า Picture on ดี เจ็ดห้าศูนย์ คือกล้องของเรา Camera Roll คือรูปในมือถือทั้งหมด Last Download ก็คือรูปที่เราเคยดาวน์โหลดจากกล้องตัวนี้มาครับ อ่ะ ลองไปเข้าดูที่ Last Download ก่อน นี่คือรูปที่เราเคยดาวน์โหลดมา และ Picture on ดี เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือรูปทั้งหมดที่อยู่ในกล้องที่เราเอาไปถ่ายมา อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ผมถ่ายมาจากงานรถซิ่งขึ้นตึกที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ที่ผมไปถ่ายมาเล่นๆ เลือก back กลับไป Camera Roll ก็เป็นรูปในเครื่องของมือถือเราครับทั้งหมด ประมาณนี้ที่เราดาวน์โหลดลงมาแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ใช้ของ Nikon ที่มี Wi-Fi built-in ก็สามารถถ่ายแล้วก็ส่งรูปผ่านมือถือได้เลย ง่ายสะดวก และนี่คือการใช้งานของ Nikon ดับเบิลยู เอ็ม ยู หลักๆการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ มีอะไรสงสัยก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ Nikon ดับเบิลยู เอ็ม ยู ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการใช้ของ FlashAir ก็คือ Mem Wi-Fi สำหรับใครที่กล้องไม่มี Wi-Fi หาซื้อ Mem Wi-Fi ของผมมี Mem Wi-Fi ของ Toshiba มันใช้ชื่อว่า FlashAir ครับ นี่ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูรีวิวในคลิปหน้าครับ เกี่ยวกับเรื่อง FlashAir หรือ Mem Wi-Fi ใครมีอะไรสงสัยพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับวิธีส่งรูปผ่าน Wi-Fi ของ Nikon เข้าไปที่มือถือโดยใช้โปรแกรมของ Nikon ดับเบิลยู เอ็ม ยู สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ก็ลองไปหาโหลดมาใช้กันได้เลยครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนกับที่ผมบอกไปเลย ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลยครับ แค่เชื่อมต่อเข้าหากัน ก็สามารถส่งรูป
ไปหากันได้ค่ะ
ผ่านมือถือได้เลย แถมยังเป็นตัวรีโมท สามารถสั่งกดชัตเตอร์ก็ได้ โฟกัสก็ได้ ง่ายมากเลยครับ
ลองเอามาใช้ดูได้เลย
ครับ ลองเอามาใช้ดูได้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ